ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ไปดูทางด้านสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมาค่ะ เตือนนะคะ ห้ามกินหมูดิบค่ะ เพราะเสี่ยงจะเกิดโรคหูดับนะคะ ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ นางเบญจมาศ อุณรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมาค่ะ ได้กล่าวถึงโรคหูดับ เกิดจากการกินหมูดิบค่ะ หรือว่าเลือดหมูสุกๆดิบๆที่เรียกว่าเชื้อสเตปโตคอคคัส ซูอิสนะคะ ปนเปื้อนอยู่ในหมูค่ะ นอกจากหมูดิบแล้วนะคะ ที่เราทานเข้าไปเนี่ยค่ะน้องฝนยังสามารถเข้าไปทางบาดแผล
ค่ะ
หรือว่ารอยถลอกขีดข่วนต่างๆ ตาม ขออภัยค่ะ ตามร่างกายเรานะคะ เข้าทางเยื่อบุตาได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
โดยสครเก้า นครราชสีมาค่ะ เตือนผู้ที่ชอบกินหมูดิบเนี่ยค่ะ หมูหมูดิบเนี่ยมันจะรสชาติยังไง <laughs> เนื้อดิบนี่ยังพอทนนะคะ <laughs> หรือเปล่า
แล้วแต่คนชอบ
<laughs> อะไรที่ดิบๆก็ไม่อยากให้ทานหรอกเนาะ
มีคนชอบแบบนี้นะคะ
ค่ะ เขาบอกว่ามีลาบเลือดดิบอะแต่เป็นเลือดหมูนะ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อหมูสุกๆดิบๆค่ะ หรือว่าอาหารประเภทหนึ่งที่ทางเหนือหรือเปล่าเขาเรียกลู่ไหมคะ ที่เป็นเลือดแปลงทางนครพนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะทำให้เกิดโรคหูดับได้นะคะ
อืม
เชื้อโรคหูดับเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงที่มีงานเลี้ยงงานบุญต่างๆเนี่ยแหละ ออกพรรษามาเนี่ย มีงานบุญงานบวชงานแต่งใช่ไหมคะ ก็จะมีการนำเนื้อหมูเนี่ยมาประกอบอาหารเลี้ยงคนในงานค่ะ
ค่ะ
อาจจะทำให้ผู้ที่กินเนื้อหมูที่สุกๆดิบๆเนี่ยติดเชื้อได้ ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสูญเสียการได้ยิน จนถึงขั้นหูหนวกถาวรเลยนะ แล้วก็มีอาการข้ออักเสบได้ด้วยนะคะ
อืม
เนื้อเยื่อใต้ผิวหนังเนี่ยติดเชื้อได้ด้วย รุนแรงบางรายถึงขั้นนี้เลยน้องฝนเสียชีวิตค่ะ
อื้อหือ จากการเฝ้าระวังในเขตสุขภาพที่ เก้า นะคะ ตั้งแต่ต้นปี หนึ่ง มกราคมจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พบผู้ป่วยโรคไข้หูดับไปแล้ว หนึ่งร้อยเอ็ด รายค่ะ
ค่ะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ แต่ว่าที่โคราชเนี่ยเจอเยอะสุดเลย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อืม
พบผู้ป่วยแล้ว
ค่ะ
แปดสิบแปด ราย
ค่ะ
ชัยภูมิพบผู้ป่วยแล้ว สาม ราย สุรินทร์ สิบ ราย ส่วนบุรีรัมย์ไม่มีผู้ป่วย อ่ะ อันนี้เป็นในเขตพื้นที่ของเขตสุขภาพที่
ค่ะ
เก้า ก็คือช่วงอีสานตอนล่าง
ค่ะ อีสานล่างค่ะ
นะคะ พบผู้ป่วยมากที่สุดในกลุ่ม ห้าสิบห้า ปีถึง หกสิบสี่ ปีค่ะ รองลงมาคือกลุ่มอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป อันดับสามคือกลุ่ม สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบสี่ ปีด้วยกัน
ค่ะ น้องฝนคะ คือการทานหมูดิบเนี่ย เขาอาจจะทานมา ตั้งแต่นานแล้วแหละ
อื
นะ เป็นเป็นการดำรงชีวิตของเขาอะแต่ว่าทุกวันนี้ค่ะ
ม ค่ะ
คุณผู้ชม เชื้อโรคมันเปลี่ยนไปไง เขาก็มีนวัตกรรมที่ทันสมัยเหมือนเราเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ
อืม